นี่นะ
มาแล้วครับนี่เจ้าแก้วกำลังคาบฟักทองมา
แล้วเจ้า เจ้ารอดก็ช่วยให้กำลัง
เจ้ารอดก็ให้กำลังใจ
โอ้โห
เอ๊แล้วเจ้าเขก็ลงไปรับ
ใครใครใครให้รางวัลหน่อยนะ
ใช่ เราก็จะได้ฟักทองมาแกงกันนะครับ อ่าแก้วขึ้นมา
พี่ตองรับจากมันหน่อย รับจากมันหน่อย
รับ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 เอ
รับรับหน่อยรับหน่อย มามามาโอ้เออหนัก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 
หนักหนัก
ลูกหัวด้วยให้กำลังใจนายโอ้เก่ง
เออ่ะรับ ไม่ยอมปล่อย
เขาก็อยากดีใจด้วยอ่ะน้องอาร์มลูบหัวเขหน่อยอ่ะ
เออ
เออเอ้ยจะหน่อยจะหน่อยจะหน่อยลูกหัวด้วย
เออ
เออ
เก่งโอ้โหเก่งมากเลยนะอันนั้นนะตอนนี้เขาต้องโชว์ทุกคน
โชว์โชว์
โอ้โหเก่ง
เต็มปากอะ วางสิ วางสิ
ไหนๆไม่เอาแล้วขอ